เออตายคนท้าย
เซ็นทรัลป่ะ
ถึงหน้าแม่งเลยมันไส้เด็กเปรต
เอาดิ3 ตีอ่ะ
เอาดิ
เอาดิ
หลอดไปดิ
ไปดีไปดี
เซ็นทรัล
นี่มันลงไอ้เสื้อแดงนี่3 ตีอ่ะ
ได้เล่นได้เล่น
ได้เล่น
ได้เล่นหรือไม่ได้เล่นก็รู้กันรู้เอง
มาดูข้างล่างด้วย ไม่ถึงพื้นเลี้ยวกลับทำก๊อปเลยฮัลโหล
เอา
เลี้ยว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 
เฮ้ยอะไร
เลี้ยวไม่ถึงพื้นโอ้เลี้ยวได้ไม่เลี้ยวมันก็เลี้ยวเหมือนกัน
ตาย
มันก็เลี้ยวเร็ววิ่งมาสะพานเบอร์สี่เร็ว
เนี่ย ผมเนี่ยวิ่งสวนกันเลย ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยโล่งๆเลย มัน
ก็วิ่งมันก็วิ่งมันก็ลงสะพานที่ไกลยิงได้
นี่หาปืนอยู่
อยู่หัวสะพานอยู่หัวสะพาน
เบิร์ดดักเบิร์ดดัก
มึงออกมาก่อนข้างในอ่ะข้างในมึงออกมาก่อน
ข้างในวิ่งออกมา
ขอปืนหน่อย
ไหนว่าสะพานอ่ะกูไม่เห็นเลย
มันวิ่งกลับไปแล้วเบิร์ด มันก็หนีเหมือนกัน
อย่างชอบ
ว่าหลังร้อยหันอ่ะมึงหันเลย
วันหลังไม่ต้องกลัว
เฮ้ยมันยิง
ไอ้กู
ไอ้หน้าพี่อยู่ต้นสะพานดิ
มันอยู่ใต้สะพาน
จะเอาจะเอาเอา
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
ตามมาเจ๊
ทำแล้ว
ตามไป พอมันลงเซ็นทรัลวะ
ชบ
แม่งลงจะถึงพื้นอยู่แล้วบอกให้เลี้ยวโอ้โห
เช็ดแป้งก็ไม่ถึงไง
ผมเนี่ยถึง
ผมถึงนะ
บอกนี้ไปถึงไปหมดแล้วเลยกูคนเดียวข้างหน้าก็ยิงกันเต็มเลย
เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่แก้ตัวได้ สั่งถอยแล้วก็ต้องถอยสิวะเฮ้ย อย่าเถียงดิเฮ้ยเป็นหัวหน้าทีมมาป่ะสักทีดิมั้งกูว่านี่เมายากูเมายานี่
เฮ้ยพอแล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ฟังเลยเดี๋ยวก็โค้งเดียว
ฟังอยู่คนเดียวข้างในเนี่ย
กูเมายาเร็ว
ได้เลยได้เลย
การคำนวณผิดพลาดเลย
สี่ตี้อ่ะ
ก็จะมีแค่เราแล้วไงสองตี้
กูจำได้เสื้อแดงเสื้อแดง
แดงหลายตัวเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่มีใครฟังกับกูเลย
วันพีชนี่คือเบี่ยงไม่เป็นจริงนะมัน
ใช่มันพีชแต่เบี่ยงไม่เป็นมันพีชแต่จัดการนี้พี่มากจัดการนี้
น้องเบี่ยงไม่เป็น
ไม่บอกหันคือต้องหันเลยได้แค่ไหนก็
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละไม่ต้องกลัว
ตอนที่บอกหันจะถึงพื้นอยู่แล้ว
โอ้เบิร์ดดูดิเบิร์ดจะถึงแล้วถึงหรือยังจะถึงแล้วถึงหรือยัง
โดดกระโดดพร้อมกัน
หวาดจะวับเลยอะกู
ผมเข้าเมืองแล้ว
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ไม่ต้องพูด ปากมึงมาตอแหล
มีรถมาซ้อนมา เบิร์ดหารถเบิร์ด
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วย สองคน
เอารถก่อนเอารถก่อน
เดี๋ยวกูสเกาให้กูสเกาให้
เฮ้ยบ้านฟางบ้านไหนวะ
เฮ้ยนี่บ้านฟางเลยตีกันอยู่บ้านฟางนี่
บ้านฟางบ้านฟางไอ้วอเต็มเลย
โอ้สองตี้สองตี้สามตี้ โอ้นี่เปิดชุบ
ต่อยวัวดำต่อยวัวดำต่อยวัวดำ
กูฉีก
ไปได้เป้าไปได้เป้า
ฉีกแล้วกูฉีกแล้ว
เอาดิเอาดิชี้ดิพี่ไปชี้ดิชี้ดิ
ฉีกเลยฉีกเลยกูล็อกให้ได้กูล็อกให้ได้ฉีกเลย
ขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านแล้วขึ้นชั้นบนหมดแล้วข้างล่างมันมีแล้วระเบิดระเบิดพี่กายพี่ไปปาระเบิด
กูไม่มีระเบิดกูไม่มีระเบิด
ใต้บ้านมีใต้บ้านมีใต้บ้านมี
กูไปเองไปเอง
มีแต่บ้านแล้ว
ล็อกให้อยู่ให้มันอยู่ข้างนอกมันอยู่โซนนอก
ไป
เปิดจุดแล้วปาระเบิดปาระเบิดเลย
โอ้โห
เฮ้ยวิ่งกลับบ้านไม้วิ่งกลับบ้านไม้ตายตาย
ปาระเบิดไปแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
บนบ้านมีบนบ้านมีอีกบนบ้านมีอีก
บ้านมีนะเช็คกับระเบิดแป๊บไม่มีกับระเบิด
บนบ้าน
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
ตั้งไอ้วอบนบ้านตั้งไอ้วอ
ไอ้เหี้ยมันปาระเบิดมันปาระเบิดมา
โดนระเบิดระเบิด
ขึ้นเบ้าขึ้นเบ้า
ขึ้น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 ได้เลยได้เลยได้ได้สไตล์
เกินเกินเกิน เอาหนึ่ง
โดน จะดาวจะดาวจะดาว
เหี้ยขึ้นไม่ได้แป๊บนึง
มันจะดาวแล้ว
เฮ้ยเจ็บอีกหนึ่งจะเอาเฮ้ยไกล
ดาว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวนี้ ตัวเดียวพี่ คนไกลลูดมัน
อะไรกันวะเฮ้ย
เฮ้ยกูชุบยังวะ
ทุบดิโอ้
นี่นาย
เราจะตายกันหมด
จะตายเพราะมึงนี่แหละ มึงไม่ขึ้นกันไหมสุดได้สามคนอ่ะ
ก็ไม่สุดจะตายอยู่แล้ว
วันพีชอ่ะวันพีชไม่ขึ้นในสุดอ่ะ
ไม่มันติด
แม่
ตะกี้อ่ะ
ตอนแรกอะตอนแรก
กูบาเด็กไอ้เหี้ยไอ้กูขึ้นไป
วันพีชไม่ขึ้นในสุดอ่ะวันพีชอ่ะตะกี้เห็นเลยอ่ะเห็นออหน้าบันไดอ่ะเห็นเลยอ่ะ
กูโดด เข้ามาคนเดียวเลยสัตว์
มันติดไอ้วอตอนแรกอะแล้วจ่อไอ้วอก็เข้ามาแล้ว
โอ้ยวันพีชแย่ว่ะแย่ว่ะ
มันมี รูขวาอยู่บนนี้
เออ
ไอ้วอ11ลูกอะ
โด
มาดินี่ไปเก่งเอามา
ไม่เก่งก็ใช้เยอะซะด้วย ไม่เก่งแล้วอย่าใช้เยอะเนาะอย่าหาทำเนาะ
เอาอีกลูกนึงเนี่ย
เจ็ดลูกเว้ยมีเจ็ดลูกเว้ย
อีกลูกนึงเนี่ย
เดี๋ยวผมว่าไม้ว่ะ
เอามา
เอาไปเอาไป
ไม่เก่งแล้วเอาเยอะอีกเยอะกู
โอ้
นะ
เหมือนเก่งอะคำพูดเหมือนเก่ง
กูอยู่ฝ่ายมึงไอ้สัตว์กูบอกว่าพีชนู่นไหนเบิร์ด
อ๋อ
โอ้ยโดนยิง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 
เฮ้ยหลังมา เอาดิไอ้ซักยิงหัว
ดัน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 
เนินเนินเนินมันจะดันกูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ดันให้อยู่ดันให้อยู่ใจเย็น
มันดันมาหากูแล้ว
จะดาวไกล
จะดาวจะดาว
กระทะอย่างเดียวเลย
โอ้ย
ตา
ตายตายตาย
ย
มาจุบด้วยมาจุบด้วย
ไปได้ไปได้
ห้าเหรอห้าเหรอฟัน
ไปได้
เลโตนเหรอเลโตน
ไอ้เหี้ยกูโดนเลสโซนเหรอวะ
ฟันเลโตน
กูว่ากูโดนเลสโซนแน่เลยสัส
มีคะแนนชุบเพื่อนเปล่าวะ เฮ้ยบนเขาบนเขาหน้าสนิทเลย
กลายเป็นกูสินะ
ล็อกไว้ล็อกไว้พ่อเอง
มาเล
วัดกูล่ามาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนโดนมาเลไอ้สัตว์โดนมาเลคนนี้ไม่ใช่ล่ม
ได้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  ดาว
ดาวจะดาวจะดาว
ดาวแล้วดาวแล้ว
เฮ้ยมาเลดาวเอา
มาเลยยังไม่ดาว
ใช่เหรอไม่ใช่ตัวนั้นเหรอ
พี่เกมอยู่คนเดียวนั่นน่ะโอ้โห
เฮ้ย ดาวสอง
ดาวสองสวยสวย
เฮ้ยชุบแล้วชุบตัวหนึ่งหลังไอ้นี่หลังไอ้นี่
เฮ้ย 79ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะชุบอีก
เอ็มเจ็ดจะดาว ดาว
เฮ้ยมันจะชุบอีกหลังไอ้วอ
โอ้ย 79ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยกูโดนแปด
ไอ้สัตว์ไอ้เบิร์ดหลังเบิร์ดหลัง ไอ้79เบิร์ดไอ้เหี้ยเนี้ย
เบิร์ดมันชุบแล้วน่ะ
เอ็มเจ็ดเก้าหมดแล้วพี่
เออสวย
เบิร์ดเนี่ยตัวเดียวเลยตอนนี้ไม่มีปืนชาร์จเบิร์ด
ปาระเบิดอยู่พี่ปาระเบิดอยู่
ปาระเบิดอยู่หลังไอ้วอเขียวเบิร์ด หลังไอ้วอเขียวมันอยู่หลังไอ้วอเขียวนั่นน่ะนั่งเลย
มันเหลือสามเอง
มันเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
เออใช่
มันมีสกาเลยเบิร์ดมันไม่มีปืนชาร์จไอ้เหี้ยเนี้ย
ล้อไม่มี
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออ ไอ้เบิร์ด
พี่เบิร์
แม่ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์
เอ้า
โอ้
ทำไม
เอาทำไมที่สามอ่ะ
มันจะเหลือตีเตดีเย็ดแม่
เอ้าไม่เหลืออีกตัวนึงอ่ะ
กูโดนไอ้79ดาวสองเลยเหี้ยโอ้โห
พี่เกมไม่น่ารีบวิ่งขึ้นไปจริงอ่ะคนเดียวเลย
เออมันวิ่งเลย
โอ้ เห็นดันกันมาหมดแล้วโอ้
ร้องดันบอกวัวโดนมาเลดอยู่
ก็ยิงดาวไปตัวนึงแล้วตอนแรกอ่ะ